ปะ เมืองไชสถานีรถไฟทุกคน เออแยกย้ายกันแล้วเนาะ น้องๆก็ได้เดินทางกลับบ้านกลับช่อง เดินทางกลับบ้านกลับช่องเฮาก็คือกัน เออเมื่อเฮือนเมื่อซ่านแล้วทุกคนบัดนี้นะ เข้าเลยได้เข้าก่อนนะเพราะว่า ก็จะฮอตโมง อ่าตอนสิบสองโมงมันจะมีเที่ยวสิบสองโมงเนาะก็เจ้าก็จะได้เข้าไปทางในเนาะส่วนเฮาก็มีเที่ยวตอนแลงนะทุกคนก็เลยได้ยืนโซโวเซเวแถวนี้แหละเบิ่งเด้บ่มีต้นไม้ให้เด้เนาะเออเหลือบตาแฮงเลยทุกคน ต้นไม้ก็เฮา ต้นไม้ก็ สร้างมาจิ้มแข้วต้นไม้ก็สร้างมาจิ้มแข้วอีหลีนะคันเทียมนะ เออแบบเรียวๆแล้วก็บ่มีใบเลยมีแต่กาน เอองงแฮงว่ามีข้างบนพักผ่อน ลิ้นใส่เช้า ในแต่เบิ่ง เบิ่งตรงนี้บ่ ไปเพื่อไปหานั่งแถวนี้แหละแถวพื้นแถวนี้แหละทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเราได้ที่นั่งแล้ว ได้นั่งพื้นตรงนี้นะจ๊ะนี่ ด้วยความที่ว่ายังประมาณหกโมงเข้าไปทางสถานีทางในคนน่ะ เออมันมีเที่ยวของมันเนาะก็เลยได้มานั่งตอนนี้เฮาเที่ยวแรงพุ่นแหละตอนหนึ่งโมงพุ่นแหละจะได้เข้าไปทางใน เฮาก็ซื้ออ่า ปีทุกคนผ่านออนไลน์นะจ๊ะผ่านแอป แอปหนึ่ง นี่เมืองไชไปนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนเนาะ เที่ยวที่ เค หนึ่งหนึ่งทุกคน เฮาได้นั่งตู้สามนะไอ้เคก็ได้นั่งตู้สามคือกันทุกคน แต่บ่อนนั่งต่างกัน ได้นั่งที่นั่งอ่า ที่นั่งแข็งมันเป็นมันแข็งๆอะทุกคนที่นั่งตรงเนาะมันปรับบ่ได้ นี่ ตู้สาม ราคาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนราคาเท่าไหร่ทุกคนสามแสนนะสามแสนสามสิบอืม สามแสนสามสิบทุกคน ขามาก็สามแสนสามสิบขาไปก็สามแสนสามสิบทุกคน ส่วนไอ้แขกเพิ่นได้นั่ง อ่าศูนย์หนึ่งสี่ทุกคนนั่งคนละบ่อนนะแต่ว่าตู้เดียวกันแต่ว่านั่งคนละบ่อนอือ แล้วจากตรงนี้ไปนครหลวงเวียงจันทน์ก็ ใช้เวลาตั้งสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพู้นแหละเพื่อสิไปฮอดพุ้น เพื่อฮอดพุ้นก็ประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มแปดโมงแลงทุกคนอืม ก็ใช้เวลาสามชั่วโมงพู้นแหละ ต้องได้ใช้ชีวิต อยู่ในรถไฟทุกคนทั้งนอนทั้งกินข้าวกินหยังอยู่ในในนั่นแหละ อืมพอดีฮอดพุ้นก็ค่ำเลย อ่ะบ่เป็นหยังทุกคนมันก็ประมาณนี้นะการเดินทางแล้วเนาะ นี่ มันก็มีอีหยัง เปลี่ยนแปลงหลายทุกคนอืมบางเที่ยวก็ได้นั่งนำกันบางเที่ยวก็นั่งคนละบ่อนก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ ปะเดี๋ยวรอไอ้แขกเพิ่นก่อน เพิ่นไปซื้อน้ำทุกคน ซื้อน้ำกินนะ ห้องน้ำก็จักอยู่ทางไหนเนาะนี่ อยู่ทางไหนก็บ่รู้เรื่องเลย นี่จะเป็นรถ รถอ่า ตุกตุกรถเมน้อยเนาะ ก็จะมารับผู้โดยสาร เข้าไปในเมืองหมดแหละกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ป้าดทุกคน
อืม นี่คือแหละ
<laughs> มากินข้าว
กินข้าวอยู่สถานีรถไฟ
กินข้าวที่สถานีรถไฟ กินอยู่นอกพอเลยวันนั้นอยู่ในนะ
กินยุงนอกครับข้างในเขาไม่ให้เข้าไป
<laughs> อืม แม่น
<laughs> ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดเวลา
ไม่ แม่นยังพอเวลา
อืม
เลยมาแวะกินข้าวก่อนนี่แหละ
ฮอดเวลาซะก่อนอืม
เออได้อีกอย่างมาในนี้
ซุปพักนี่ซุปพักใหญ่อายุแปดสิบปี
ซุปผัก อ๋อแย่อายุแปดสิบปี
เพิ่นขายอยู่ตลาดเมื่อเช้าที่เราไปย่างอ่ะ
แล้วก็ปิ้งปิ้งย่างย่างทุกคนแหนมเหนิมไปเนาะ
อืม อืมไม่รอแล้วนะ <laughs>
อืมกินเลยกินเลยโอ้ยวิวดิทางหลังก็เป็นภูเขา
ไม่รอนะ
เนาะภูเขางามนะทำบุญนะ
อืม คนหลายคนเดินทางเขาจะกำลังมีคนไปหลวงน้ำท่าบ่อแก้วบ่อเต็นอืม
อืม คนหลายอีหลี เนาะเสเดนจีมันบ่เต็นก็ได้
อืม
เนาะกลับบ้านกลับเฮือน
ที่เฮาครับ แยกย้ายกันกับน้อง ที่มาจากเดียนเบียนฟูร่วมกัน
กลับบ้าน
เขาเขากลับบ้านเขาเขากลับบ่อเต็นเลยบอกแม่เขากลับหลวงน้ำท่าครับ
คนหนึ่งไปหลวงทาเป็นบ่อแก้วอีกคนหนึ่งไปหลวงพระบาง
บ่อแก้ว อืม อืม
<laughs>
น้องตาหวานหมอน้อง
น้อง น้องหยัง
ตา
อ่านึกมิจื่อแต่ดา
ตาหวาน ตาตาเนี่ย
ดา ดาหยัง
ดาดาดารัต
ดาเออประมาณนี้แหละ
ดาน้อยดาทุกอย่างอะ
เออ <laughs> ลืมละ <laughs> เออจื่อหน้าอยู่โอ้โหสื่อประมาณนี้ทุกคนมามากินข้าวนำกัน
ความจำสั้นนะเจ้านะ
เอาเจ้าเลยสละ หัวสะ
เออหูยูแต่ต้องใช้เวลาเนี่ย
ก็ใช้เวลาอยู่
นะเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว
มากินข้าวน้ำกันเด้อ
ได้แล้วได้แล้วมันเป็นหยัง
บ่บ่เบิดเด้อกินบ่เบิดเนาะ
<laughs> กินมาหมดทั้งพวกกะขาทั้งพี่กันกิน
ไอ้พูดกับสิมาขาย
<laughs> ทั้งพวกกะสิมาค่ะ
นี่ไอ้ทางนี้ต้นกินข้าว
<laughs> ทั้งพวกขายปลาข้าวหลาม
นะนี่ฮะอันนี้เป็นแหนมของ เอฟ ซี เพราะนั้นเป็นเป็นส้มหมู
สมหมู
ส้มหมูแต่เอามาเอฟเป็นอันนี้เอามาปิ้ง ก็ยังบ่ส้มปานไหน อีกนิดนึงกับพอดีเลย
นี่หนึ่ง
ต้องส้มนี่
มา
อ๋อมามาเลย
มามามากินกันมึงอะสุกผัก ยายแปดสิบปี โมซื้อเราเลยหูแต่อายุ
ใหญ่
มาทุกคน
ดื่มซื้อ
อืม
อย่าไฟ
หมอแม่นมั้ง
อย่าไฟอย่าได
<laughs> อืม ผักเราแซ่บดีเนาะ
พักเราแซ่บอยู่
ปรุงแซ่บ มันเราใส่มาเผ็ดหมาล่าบะ <laughs> คือคือแหละ <laughs> เนาะ
อืม
น่าเผ็ดหมาล่า ทางเนี้ย
กล้องครับ
อ้าวได้จ้ะอืม
บอกอืมอืม เมื่อกี้ที่สองรอบแล้วเนี่ยเข้าพวกนี้
อืม
พอดีเลยเจ้าเลยต้องกินข้าวเหนียว เจ้าหิวดู หิวดูมันกินข้าวเจ้าเว้ย <laughs> ต้องข้าวเหนียวหิวดู
ข้าวเหนียว แน่นเลย
เออ มันจะบุหิวดู
อืม
ต้องใช้พลังงานหลาย ในการนอน <laughs>
เว้าไปลุงอันนี้
เนี่ยเต็มเลยทั้งคน
อืม <laughs> อ่าทุกคนตอนนี้กะเฮากะเข้ามานั่ง นั่งข้างในกะดนแล้วแหละกะหาก็เปิดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนี่แหละก็มาตั้ง
อืม
หลายชั่วโมงแล้ว อืมหลังจากกินข้าวก็เข้ามาแต่เข้ามาใน ข้างในนี่ก็ดนแล้ว ตอนนี้ก็รถไฟก็ใกล้จะมาแล้วทุกคน ใกล้จะมาแล้วจ้า เที่ยวรถที่เราจะไปก็คือ เค หนึ่งหนึ่ง นี่เองทุกคน อืมสถานีต้นทางมีบ่อเต็นกับ เอ่อนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนซึ่งเราจะไปนครหลวงเวียงจันทน์นะจ๊ะ นี่ รถไฟกะมาแล้ว ใกล้จะมาฮอดแล้วทุกคน แต่ก็ยังบ่ทันได้ไปต่อแถวเทื่อเพราะว่าเขาเจ้ายังไม่ได้ไขประตูนะ ประมาณสิบห้าโมงสามสิบห้านาที ก็จะเริ่มต่อแถวกันออกแล้ว
อืม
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 ผู้โดยสารก็คือแน่นเลยทุกคน นะ แน่นมาก คนหลายหลาย อืมสุดท้ายนี้เด้
อืม
ได้นั่งคนละบ่อยเลยนะเฮาเนาะ
เดินหนังคนละบอล
มาสักจันทุกครั้งเลย <laughs> มันคือเรื่องตื่นเต้น
นั่งบ้านเดียวกันมันสิหายกัน
มันสิหายกันยังไง <laughs> เออเพราะ
<laughs> มันสิเถียงกัน
เพราะว่า อันนี้เพื่อฮอฮอตคุณเนาะมันก็สี่ชั่วโมงเนาะ
เออ
ว่ามันมีอย่างเฮ็ดเขาก็เลยเถียงกันประมาณนี้แหละ
อืม
<laughs> ทางนี้กะ
เออก็นั่งกึกันอยู่ละ
กึก เอากึก
กึกันอยู่
<laughs> เหงานอนแล้วบางทรงเนาะเหนื่อยล้าแฮงทุกคนไว้ดีนะเหนื่อยล้าแฮงตอนตอนที่เฮามาแหละถือว่าร่าเริงอยู่นะร่าเริงอยู่แต่ว่าตอนที่
ฮะโอ้ย เมื่อย อืม
ใกล้จะเมื่อเนี่ยมันเริ่มลอย แล้วก็เริ่ม อยากนอนเริ่ม เริ่มมือไม้ลอยเดี๋ยวเอกก็ลอย เจ้าหัวลอยเจ้า <laughs> นอนนอนนอนในตั่ง
เออ
เอออยากเมื่อเฮือนหรอบ่
นอนหลายชั่วโมง
อยากเมื่อเฮือนอยู่บ่
ยังวะ
อยากเมื่ออยู่บ่เฮือน
ก็ฮอดสองทุ่มด้านปิด
เนาะ
รถคิวท้าย สามทุ่มครึ่ง
เอาบ่ เฮาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน ตอนสองทุ่ม แปดโมงแลง แต่ด่านเขาปิดตอนเก้าโมงแล้ว สามทุ่มทุกคน
รถเมล์คิวท้ายสามทุ่มครึ่ง
อืม เออ
สามทุ่มมันต้องฮอด
เนาะ
สามทุ่มกว่า
บ่รู้คือกันว่าสิฮอด สิฮอดประมาณนั้นหรือบ่
ๆอืม คาดเดาว่าได้
คาดเดาบ่ได้ทุกคน ฮอดไวก็ดีนะ จะได้เมื่อไวประมาณนี้
รถยังให้มันคือรถเมล์เวียดเด้อ
<laughs> แม่นทุกคนรถเมล์เวียดเฮามานะ สิบนาทีจอดห้านาทีจอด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 นอนจนสิบตื่นยังบ่ฮอดอยู่อุดมไซ <laughs> กะเจ้า กะเจ้าแบบจอดท่าคนหั้นนะท่าคนแบบจนบ่มีบ่อนนั่งก็ยังอยากรับเอางงแฮง คือบ่เฮ็ดตั่งอยู่เทิง ถึงนะอ่ะนะถึงหลังคารถซะ
อืม
เฮ็ดกระต่างนี่ <laughs> จากสิบกระต่างนี่ <laughs> หนาวเลย
เออคัก หนาวเลยนะนางมันเสียวแล้ว
<laughs> เอาเฮ็ดกระต่างนี่ทางเทิงจากสิบกระต่างนี่
เวลาเข้าโค้งนี่แบบเออ
เนาะ
เสียวอะ
ต้องได้เฮ็ดอะไรได้อ่ะบนขังไว้
เข็มขัดนิรภัยหาดไว้ก็เครื่อง
<laughs> มันเสื้อฟางอันนี้มา
เอ็ดคืออยู่อินเดีย
เนาะ
เออ
อ่าใครเนี่ยทุกคนสะดวกสบายนะบยาน อ่า ปีเหียแล้ว เอาสแกนในโทรศัพท์เลย นี่อ่าเรียบร้อยทุกคนออกมาแล้วจ้า โอ้ โหน่ะ อย่างแน่น มีทั้งลิฟต์มีทั้งบันไดเลื่อนทุกคน มีทั้งบันไดเลื่อน ไปนี่ป่ะเฮา
ไปนี่แล้ว
<laughs> เนาะทางนี้แล้ว
扶梯加速，
บาย
请注意。
มีบันไดเลื่อน
扶梯
มีทั้งย่างก็ได้บันไดเลื่อนก็มีทุกคน หวาย เว้ย
แบกปี
เนาะเขาแบบเป๊ะ เป๊ะชีวิต <laughs> สร้างว่า แปะเด็กน้อย ไป ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อึ๊บไป สิไดเนาะ สิเด้อ สิเด้อรถไฟ ไปแข่งไปทางนี้ ตู้สาม ตู้สามไปทางนี้จ้า นี่ เข้าตู้เบอร์สามทุกคน ปะ หูแดดเปียงเลย แดดสองหน้าตอนนี้ นี่ ไปก่อนนะอุดมไซ โอกาสหน้ามาใหม่เนาะ <laughs> ไปทุกคน นี่ ซับรางมาแล้วทุกคน ว้าว คนเข้าก็จะเข้าคนออกก็จะออกธรรมดาทุกคน
ไป แมนมันจะต่ำกัน
<laughs> แม่นต้องให้คนหนึ่งออกก่อน
เรียกถูกต้องแล้วเพราะว่าเข้าว่ามีแถวเข้าเห็นปะ
เออ
เวลาเข้าเขาแย่งกันเข้าแต่ไม่ต้องห่วงเขามีที่นั่งลงเข้าอยู่แล้ว
เออ เนาะ มีบอลนั่งอยู่แล้ว เข้าตำลังกะ
เดี๋ยวให้พระให้พระเข้าไปก่อน
บ่เป็นอย่างทุกคนเอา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 
เอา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  ไปมาดิ
โอ้แล้ววันนี้
นี่
เอามาดิ
เอาเอา
เครื่องเด้อ
เออ
เอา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 
ออกมาหลายแท้หลายบ้านเลย
เอาเอาเอา เครื่องกระตกบาดเลย
เฮ้ยกระตก
เออหุ่มเลย
นี่นะต้องต้องถือไม้เซมานำเนาะ
เปล่าอ่ะเออ คือไม่เซ่
จะเอาอยู่
ระวังช่องว่างเด้อระวังช่องว่าง
อืมเอา
ไป
แน่เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยขึ้นเด้อ
คุณนะ
เอากำลังขึ้นก่อน
นี่เอา ขึ้นมาห้องแล้ววาย มาคาอยู่นี่
ผู้โดยสารเข้าไปแล้วก็ต้องตันทางเด้อเจ้ายับเข้าไปทางในเอายับ
อืม
ผมต้องเบอร์แปดห้องสิบสี่
ห้าเบอร์แปด
ห้องสิบสี่
ป้าดเข้ามาเย็นช่ำเลย มักแบบนี้แหละ เบอร์แปดแปดไหนแปดนี่บ่
ห้าหกเจ็ดแปดเอ้า
เอ้า
พระสงฆ์
เฮ้ยพระสงฆ์
เอา
เขานั่งใกล้พระสงฆ์ดิ
ไปเฮาไปนั่งของเฮาสิบสี่เดี๋ยวให้นั่งนี่เดี๋ยวให้นั่งนี่
อ้าว โอ
เดี๋ยวให้นั่งนี่
้
นะ
ดีนะเดียว
เออ ไอ้คนคน
เกือบได้นั่งใกล้พระสงฆ์
คน คนซื้อปีกับบ่
บอกว่าไงเนาะ
บ่เบิ่งเลย
ผู้หญิงนั่งใกล้กับพระสงฆ์เออสั่งว่า
สง นมัสการ
นมัสการหลวงพี่
เออเกือบแล้ว
โอ้
โอ้ดีนะเขา แยกกันนั่ง
สิบสี่
มาได้ไทย
สิบสี่
โดย
ทางไหนไอ้แค่นี่แหละมาสิบสี่เนาะ
สี่สิบสี่ที่หน้าต่างเลย
หน้าหน้าต่างปะ
สิบสี่ทางนี้นี่
อ๋อทางนี้เนาะ
หลังนี้เลยที่หน้าต่าง
โอเค ผู้โดยสารนะกำลังต่อแถวเข้ากันเต็มเลยทุกคน จ๊ะเอ๋ <laughs> คนนะ
อืม
เอาได้เล็กที่นางกับไอ้แขก
เอาเรียบร้อย อืมเรียบร้อย
อืม เป็นเล็กที่นางกับไอ้แขกวันนี้ ได้นั่งไกลคนทุก อีหลีเลยเนาะนั่งไกลอีหลีเลย
สิบสี่ผมเจ้าแปดนะ
ไม่เลยไกลคนอีหลี
อืมอืมเดี๋ยวเป็นยังเขาคอยบอก
<laughs> อืม ว่าเป็นยังเขาไม่ได้กลัวขนาดนั้น
นะครับ ไม่มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น
บอกได้อยู่บอกได้อยู่
เนาะบอกได้อยู่ อ่ะและที่นางกับไอ้แขกทุกคน <laughs> บอลนี้เป็นบอลไกลกับพระสงฆ์ ก็เลยได้แลกเดียว
อ่ะ
อ่ะ
เข้ามาถึงแล้วนะ
ประมาณนี้ทุกคน
ที่นางแปด น่าจะเป็นโอกาสหน้า
สบายดีผู้โดยสารทุกท่าน ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีเมืองไชแล้ว สถานีต่อไปแม่นสถานีเมืองงา เรียนท่านผู้โดยสารที่จะลงรถ กรุณาเกียมให้พร้อมก่อนจะลงรถ 女士们、先生们，我们的列车已经由蒙塞车站。สบายดีผู้โดยสารทุกท่าน อิงตามกฎระเบียบของบริษัทรถไฟลาว-จีน พวกเราขอแจ้งให้ท่านทราบว่า อยู่ในรถไฟขบวนนี้ แม่นห้ามบ่ให้สูบยา ลิ้นการพนัน และดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ทุกคนตอนนี้ก็คือรถจอดเนาะจอดอยู่ข้างทางเลย
And the train queue
เพราะว่าจะมีรถไฟอีกคันสวนมาทางนั้น ต้องได้จอดก่อน เดี๋ยวสับรางบ่ทันประมาณเนี้ยทุกคนอืมเลยต้องจอดก่อน ถ้ารถไฟคันนั้นกายก่อนแล้วจะได้เดินทางต่อประมาณนี้ ตอนนี้ยังยังวันฮอตสถานี
สำหรับผู้โดยสาร
เมืองงานะ
ที่ต้องการต่อปี
ยังวันฮอตเถื่อ
กรุณามาติดต่อพัวพันนำพนักงาน ที่อยู่ตู้รถเบอร์สี่ขอขอบใจ
อืม
女士们先生们
ใครที่เฮ็ดปีเหียกะไปซื้อปีใหม่อะทุกคนประมาณนี้
请到四号车厢，找列车
นี่จะเป็นทุ่งนากับเจ้านะ จะมีเทียงน้อยทุกคนก็จะก็จะเฮ็ดไห่อยู่พุ่นละตีนตีนภูเนินภูทุกคนเนาะก็จะจะปลูกมันต้นปลูกเนี่ยปลูกเอ่อมันมันม่วงนี่แล้วก็ทางลุ่มก็เฮ็ดนาทุกคน
สบายดีผู้โดยสาร
เป็นนาขั้นบันได
สำหรับผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการ
ตอนนี้ก็ยังอยู่
กรุณามาติดต่อพัวพันนำพนักงาน
ยังมันออกเขตอุดมไซทุกคน
ที่อยู่ตู้รถเบอร์สี่ขอขอบใจ
อันนี้จะเป็นดอกดอกไม้ข้างทางก็คืองาม
有需要补票的旅客，请到四号车厢找列车工作人员办理。感谢的配合。Ladies and gentlemen, for the passenger who would like to purchase the connecting ticket, please go to the counter number.
มาทุกคนมากินข้าวนำกัน ตอนนี้ก็คือเรากินข้าวอยู่ทางรถไฟเลยนะ อันนี้จะเป็นอาหารมื้อสวยนี่ เหลือเนาะ ก็เลยมากินอยู่เทิงนี่เขาก็เอาเนื้อกินขึ้นมาใดนะ ก็ก็ให้เอาขึ้นมา แต่ว่าตอนน้ำก็จะบ่ให้เอามา น้ำก็ยังไม่ได้ให้เอาขึ้นมาทุกคน มันจะบ่เป็นอย่างหรอกเดี๋ยวนี้นะอืม มาทุกคนกินข้าวนำกัน ตอนนี้ก็รถไฟเข้าอุโมงค์นะ ยังมืดตึดเลยทุกคนนี่มืดตึดตื้อคุณไอ้แค่ไอ้แค่กี่ข้าวกี่ข้าว <laughs> มาทุกคนกินข้าวเหนียวจ้านะคนละบอนนี่ หมูปิ้งสุกผักอืมอืมเต็มเต็มทุกคน เมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะนี่ไปเราจะออกจากห้องน้ำนะเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้เบิ่งก่อนนะนี่อันนี้จะเป็นบอลกดปุ่มทุกคนอืมแล้วก็จะมีโถส้วมที่เหยียบเอาแล้วก็มีทิชชู่ทุกคน ประมาณนี้จ้าบริเมียนชีดักนะอืมประมาณนี้ปะน่าจะฮอตตอนนี้น่าจะฮอตอ่าสถานีหลวงพระบางทุกคนอุ๊ยออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วทุกคน ไป นี่ ไป ตอนนี้ฮอดสถานีหลวงพระบางเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เฮาย่างมาอีกตู้หนึ่งทุกคน ตู้ตู้สี่นะย่างมาอีกตู้สี่เพราะว่า เมื่อกี้กินข้าวไปแล้วบ่มีบ่อนล้างมือก็เลยย่างมา อืม คือบ่เห็นมีอ่ะ บ่เห็นมีอ่างล้างมือในตู้สามทุกคนก็เลยย่างมาตู้สี่ไปละ อืม ไป excuse me <laughs> Thank you thank you thank you จ้า <laughs> โอเคผู้โดยสารกำลัง
แล้วก็อัน
เตรียมลงรถ
บอกกระด้าพูดน้ำแต่ไข่พร้อมเนี่ย ล้างโอ่ง
<laughs> ย่างไก่พระย่างโซนเพื่อน
ย่างไก่พระ
ตอนนี้ ห้าโมงทุกคน ห้าโมง ห้าหกเจ็ดแปดอีกสามชั่วโมงนะ เพราะว่าถ้าฮอดนครหลวงค่ะประมาณสองทุ่มแปดโมงแปดโมงแลงทุกคน ต้องนั่งรออยู่ตรงนี้ สามชั่วโมง นี่ฮอดแล้ว สถานี นครหลวงพระบางนี่ ว้าวถึงแล้วทุกคน สถานีสุดท้าย สถานีนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอตแล้วจ้า เดี๋ยวถ่ายแขกมันก่อนนะแล้วก็ยังย่างไปพร้อมเดียว มาฮอตแล้วตอนนี้ยังบ่ฮู้เลยว่าสิ สิไปต่อหรือว่าสิพอแค่นี้ทุกคน ก็คือไปต่อแล้วก็สิข้ามฝั่งหรือบ่เนาะ เพราะว่าเห็นเขาว่าว่า สามโมงเนาะรอบสุดท้ายข้ามฝั่ง ยังบ่รู้คือกันเดี๋ยวปรึกษากันก่อนประมาณนี้ ถึงแล้ว คนนะ คนไหลออกจากรถบัสตัวหมด ไหลออกจากห้างทุกคนเลย คนไหลออกจากห้าง ว้าว ถึงบ้านเมืองเลยทุกคน นี่ใกล้จะฮอดบ้านแล้วนี่ คำม่วนเนาะใกล้ละใกล้จะฮอดละ